ซีซีลดแต่แต่ มันมีพละกำลังและก็ตัวแรงบิดที่เยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ยางที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็น สอง สาม ห้า หก ห้า อาร์ สิบหก นะฮะ ดอกยังเหลืออีกเยอะใช้กันยาวๆ พอเวลาการขึ้นการลงเนี่ย มันง่ายขึ้นกว่าตัวเดิมเยอะ เผื่อใครอาจจะถามว่า เฮ้ยอันแบตแบตแบตเตอรี่อยู่ไหน อยู่ฝั่งทางด้านซ้าย หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งได้แบบขาไม่ติด นะฮะ เหลือในช่วงของศีรษงศีรษะเยอะ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิป ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ เรามาอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ วันนี้ได้รถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวเข้ามาใหม่ครับ และบอกเลยว่าจัดหั่นราคาพิเศษต้อนรับหน้าฝนสำหรับใครที่กำลังต้องการคอมพิวเตอร์หน้ายาวอยู่ตอนนี้ แต่ยังหารถไม่ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูคันนี้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ครับ รับประกันความสวยงาม รับประกันในเรื่องของคุณภาพ และบอกเลยว่า จบทุกเงื่อนไขแน่นอนนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีขาวเดิมๆ คอมพิวเตอร์เนี่ยเราเห็นออกมาเนี่ยตัวหน้ายาวจะมีด้วยกันสองสีนั่นก็คือจะเป็นสีบรอนซ์และก็คือจะเป็นตัวสีขาวนะครับคำว่าหน้ายาวเนี่ยหมายถึงว่าตัวหน้าเนี่ยคือมันจะยาวขึ้น เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเรียกติดปากสำหรับคนที่ต้องการหารถ หรือว่ามันเป็นศัพท์ในการเรียกตัวโฉมนี้ได้ง่ายมากกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกันจากเดิมไป นั่นคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภายใน โครงสร้างความสูง และก็ตัว ซี ซี ของเครื่องยนต์ ตัวนี้จะเหลือแค่ สองจุดแปด ในรหัส หนึ่ง จี ดี นะครับ คอมพิวเตอร์มันไม่ได้มีออปชันอะไรเยอะครับ ต้องบอกตามตรง ไฟหน้าก็จะเป็นหลอดไส้แบบธรรมดา แล้วก็ตัวตัดหมอกคู่ล่างก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คนให้ความสนใจกันเยอะคือตอนนี้รถมือหนึ่งมันไม่มี นะครับ เพราะนั้นเนี่ยพอเวลาเรามาดูเป็นตัวเงื่อนไขของมือสองเนี่ยมันก็เลยจะเกิดความคุ้มค่าสองอย่างเป็นอย่างหัวข้อหลักๆ หนึ่ง ราคาถูกกว่าแน่นอน สอง ได้เบาะแบบระดับดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างของเดิมมาเนี่ยมันจะเป็นการซื้อแบบแพ็กเกจ สมมุติว่าตัวรถหนึ่งล้านสามนะฮะล้านสามล้านสี่พอเวลาเราไปดูในใบเบอร์ชัวร์เนี่ยมันก็จะมีให้เราติ๊กว่าเราต้องการเป็นตัวเบาะแบบไหน ถ้าเกิดของเดิมมาจากโรงงานเลยคือจะเป็นตัวเบาะผ้า แต่ถ้าเกิดเราอยากได้เบาะหนังก็ต้องมีการบวกเพิ่ม และถ้าเกิดยังมีการบวกเพิ่มเบาะหนังเนี่ย สองหมื่น อยู่ไหมครับสำหรับ สิบสอง ที่นั่งก็ดี สิบเอ็ด ที่นั่งก็ดี สองหมื่น เอาไม่อยู่นะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมือสองมันเลยเป็นในเรื่องของตัวเลือกที่หลายคนจะมองกันเข้ามาเยอะในช่วงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่อง สองจุดแปด วางหน้าไม่ได้อยู่ใต้เบาะแล้วนะครับ มันก็จะดีไปในอีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องตัวการ service นะฮะ ตัวนี้ก็ ดี โฟร์ ดี นะครับ ซี ซี ลดแต่แต่ มันมีพละกำลังและก็ตัวแรงบิดที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เดิมสนิทสวยกิฟทุกจุดนะครับ คานเดิมแก้มเดิม น็อตฝากระโปรงฝากระโปรงไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะ สำหรับตัวปั๊ม โลโก้โตโยต้าใต้ฝากระโปรงเนี่ยปกติถ้าเกิดตัวโฉมโฉมก่อนหน้านี้มันจะมีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวโฉมนี้เนี่ยมันจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ อันนี้เราต้องดูกันดีๆแต่ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเนี่ยไม่ได้มีการใส่มาให้นะครับจะมีแค่ในส่วนของแผงหลังเครื่องยนต์อย่างเดียวนะฮะเดิมสนิทเดิมสวยเลยครับแล้วมันเป็น สองจุดแปด ที่ อะไหล่ค่อนข้างที่จะไม่ยากเลยด้วยซ้ำมันเป็นตัวแบรนด์หลักนะ คือถ้าเกิดอย่างเรามองในมุมการใช้งานสองรูปแบบเนี่ยนั่นก็คืออาจจะเป็นเชิงพาณิชย์ด้วยหรือว่าอาจจะเป็นในมุมที่แบบใช้งานในครอบครัวด้วยตรงนี้มันก็ได้แต่ถ้าเกิดจะเป็นแบบทางการไปเลยเป็นรถใช้งานในครอบครัวเป็นแบบทางการไปเลยตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเป้าที่ค่อนข้างจะน้อยกว่าการเลือกซื้อปกติทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในตำแหน่งของตัวโครงสร้างบอดี้ด้านหน้านะครับเลขตัวธงตัวถังเลขคัสทรงคัสซีทุกอย่างอยู่ครบตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยนะฮะคราวนี้เนี่ยสำหรับอย่างตัวรถ ถ้าเกิดมันเป็น มือสองแบบนี้แล้วเราไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราทำความเข้าใจกับมันเนี่ยคือบางทีอาจจะมองแบบเฮ้ยที่นี่ขายตามสภาพอะไรแบบนี้หรือเปล่าของเราเนี่ยคือไม่มีเรารับประกันเครื่องเกียร์เรารับประกันโครงสร้างเรา service เหมือนกับป้ายแดงเลยครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียวรวมถึงตัวระบบช่วงล่างด้วย ของเดิมมาเนี่ยเป็นล้อกระทะแบบนี้แล้วก็ยางที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็น สอง สาม ห้า หก ห้า อาร์ สิบหก นะฮะดอกยังเหลืออีกเยอะใช้กันยาวๆนะครับทั้งหน้าตัว ล้อหน้าและล้อหลังก็จะเป็นตัวยางลายเดียวกันไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง อันนี้เนี่ยคือมันเป็นการทำมิติใหม่เห็นไหมฮะพอเวลาสมมุติว่าอย่างหมดจากช่วงแก้มมาปุ๊บขึ้นเสา เอ ปั๊บมันจะสูงทันทีมันจะเป็นในมุมสูงทันทีถ้าเกิดใครเคยดูคลิปอันรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็น่าจะเคยเห็นว่าถ้าเกิดอย่างอันยืนคาบแบบนี้นะครับถ้าเกิดยังเป็นตัวโฉมเก่าเนี่ยมันก็จะอยู่ใน ในความสูงประมาณนี้ได้ ก็คือหนึ่งแขนนั้นสุดพอดี แต่ถ้าเกิดอย่างตัว Commuter เนี่ยนี่คือมันจะสูงกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังในการใช้เนี่ยสำหรับรถพวกนี้นั่นก็คือการเปิดประตูด้านหน้า เพราะว่าสำหรับตัวประตูเนี่ยคือมันใหญ่ พอเวลาที่เราไปจอดแนวขอบฟุตบาทอะไรพวกนี้พอเวลาเปิดอาจจะมีการโดนได้ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนิดนึงสำหรับการใช้ Commuter นะครับ คราวนี้ไอ้นี่สำคัญมากฮะ พอเวลาการขึ้นการลงเนี่ย มันง่ายขึ้นกว่าตัวเดิมเยอะ ตัวเดิมเนี่ยหรือว่า สามพัน ที่เครื่องมันอยู่ใต้เบาะเนี่ย มันจะมีในช่วงระยะหนึ่งที่เราต้องกระดกตูดขึ้น หรือว่าใช้แรงจากขาถีบขึ้นแบบนี้ แต่สำหรับอย่างตัวเนี่ยคือมันทำพื้นเหยียบมาเนี่ยเตี้ย เพราะนั้นพอเวลาขึ้นลงเนี่ยในการนั่งตำแหน่งด้านหน้าเนี่ยมันก็จะสบายมาก ส่วนไอ้บล็อกสีพลาสติกสีดำเนี่ยตรงนี้คืออะไร อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ มันย้ายมาอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูก็ได้ อ่า นี่แล้ว นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้ คือมันเจ้าตัวเนี้ยบังอีกทีนึง แล้วก็แผ่นพลาสติกล็อกอีกรอบนึงนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ เผื่อใครอาจจะถามว่า เฮ้ยอันแบตแบตแบตเตอรี่อยู่ไหน อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ฝั่งทางแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวด้านหน้าเป็นออโต้นะฮะ คอนโซลหน้าสวยนะครับ แอร์บงแอร์แบ็กครบหมดกระจกไฟฟ้า แล้วมันก็จะมีการ control นะฮะในส่วนของการเปิดระบบปรับอากาศนะครับ แล้วก็ไฟบนเพดาน แล้วก็ตัว traction control สำหรับตัวนี้เนี่ยมีบวกมีลบมาให้ พอเวลาเอาไปขึ้นคงขึ้นเขาอะไรพวกนี้จะได้ change เกียร์เล่นแบบ manual ได้นะครับ ตัวด้านหน้าจะเป็นเบาะหนังสีครีม คราวนี้ตรงนี้สำคัญเลยฮะ ตรงนี้สำคัญเลยฮะว่าเบาะตอนหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนกันแน่ ถ้าเกิดเอาแบบจริงๆนะครับ มันไม่ได้แตกต่างอะไรจากเบาะ วี ไอ พี เลยแม้แต่นิดเดียว ปกติถ้าเกิดอย่างเราเจอเบาะหนังเนี่ยข้างหน้าตรงเนี้ยนั่งเนี่ยมันจะเป็นแบบสามที่นั่ง แต่สำหรับตัวนี้มันเป็นสองที่นั่ง เพราะนั้นถ้าเกิดรอบคันทั้งหมดก็เท่ากับว่าเป็นแบบสิบเอ็ดที่นั่ง เพราะนั้นในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยอันนี้คือแบบโอ้โหสบายมาก ร้อยแปดสิบนั่งได้แบบขาไม่ติด นะฮะเหลือในช่วงของศีรทรงศีรษะเยอะ มันมันเป็นเหมือนเบาะ วี ไอ พี นะครับอันกล้าพูดแบบนี้ได้เลย ถ้าเกิดยังทำเพดานใหม่เนี่ยพื้นไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกทำแค่ตัวเพดานใหม่เนี่ยจบเลย นะฮะบางทีอาจจะซื้อไปแล้วเราอาจจะมีทุนกำลังทรัพย์ในการซื้อไมโครบัสเพิ่ม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายเลย จบเลยทันทีไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว คราวนี้ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่า พื้นที่ในการที่มันจัดวางตำแหน่งตัวเบาะมาเนี่ยอันนี้ถือว่ามันทำมาดี เพราะว่าในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ยมันไม่ได้แออัดหรือว่าชิดกันเยอะมากไป แต่มันจะไปคับในส่วนของแถวสุดท้าย นั่นก็คือแถวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบสี่ที่นั่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดอย่างเรานับทั้งหมดเนี่ยก็จะเท่ากับว่าเป็นเบาะหนังสิบเอ็ดที่นั่ง อันนี้ก็เหมือนกัน พอเวลาเราขึ้นเราลงเนี่ยโดยสารได้ง่าย ถ้าเกิดอย่างผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่ขึ้นนะฮะก็จับราวนี่ แล้วก็เอาขาขึ้นนี่ มันไม่ต้อง กระดกตัวขึ้นแบบนี้เข้าใจไหมฮะคือถ้าเกิดยังเป็นตัวเก่าเนี่ยเราจะชินกับ แบบนี้ นะครับอันนี้น่าจะนึกภาพออกนะแล้วก็ช่ององค์ช่องแอร์ช่องแอร์นี่ไม่ไม่เหมือนตัวเดิมนะ แต่ว่าช่องแอร์มันน่าจะเล็กลงกว่าเดิมนะครับคราวนี้เราลองมาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง สำหรับด้านท้ายเนี่ยถ้าเกิดเรามองลักษณะแบบไกลๆเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบเดียวกันเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฮเอทไม่ว่าจะเป็นมาเจตี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นในทรงเหลี่ยมแล้วเห็นไหมฮะเป็นในทรงเหลี่ยมลงมาแล้วจะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูแต่ก็ไม่เชิงใช่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองกันชนท้ายยังมีมาให้อยู่ตัวมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็ สัญลักษณ์โลโก้ถ้าเกิดเป็นตัว Commuter จะเป็นตัวโลโก้นูนแต่ถ้าเกิดเป็นโตโยต้าตรงนี้จะเป็นตัวสติ๊กเกอร์นะครับคราวนี้อันจะเปิดให้ดู เป็นยังไงบ้างสำหรับแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายสำหรับคันนี้นะมันจะเป็นสี่ที่นั่งแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิด เรามีผู้โดยสารเนี่ย นั่งแบบเต็มนะและต้องการพื้นที่ในช่วงขาเยอะ เราดึงไอ้นี่ออกมาได้เลย มันจะเป็นรางเลื่อนอันนี้ถือว่าดีนะฮะอย่างบางคันที่เราเคยเห็นเนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะพับแบบแขวนแต่สำหรับตัวนี้คือไม่สามารถพับแขวนได้แต่ทำมาเป็นตัวรางเลื่อนแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดอย่างเราเว้นระยะในส่วนของขาพอดีแล้วเนี่ยเราเลื่อนตรงนี้ให้มันพอดี กับคนนั่งในตำแหน่งด้านหน้ามันก็จะกลายเป็นห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือแบบง่ายๆเลยฮะ นี่คือแบบง่ายๆเลยรถเนี่ยมันไม่ได้มีในส่วนของตัวออปชั่นอะไรมาเยอะมากครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยมันคือความต้องการสูงมากสำหรับตอนนี้ คืออย่างที่บอกว่ามือหนึ่งเนี่ยรถมันราคาก็ถือว่าสูงนะ กับตัวเบาะผ้าก็ดีหรืออาจจะมีทุนกำลังทรัพย์ในการซื้อแพ็คกงแพ็กเกจเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยอันอยากให้มองเห็นในเรื่องตัวความคุ้มค่า อันเอามาแนะนำอันเอามารีวิวอันเอามานำเสนอ นะครับรถสวยจริงๆถ้าเกิดไม่สวยไม่ดีอันไม่กล้าเอามาขายแบบนี้แน่นอน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบเก้า หกสอง ก็ถือว่าเป็นโมเดลแรกๆเลยที่มีการเปลี่ยนเป็นตัว Minor Change หรือว่า Big Model แบบนี้ คันนี้ราคาเนี่ย ถ้าเกิดมือหนึ่งเนี่ยมันอยู่ประมาณล้านสามไปปลายตีซะว่าล้านสี่ต้นๆคันนี้อันขายหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่า ดูในคลิปนี้มา ก่อนที่ฝนจะตกวันนี้ และมันเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีอาจลดราคาให้ถ้าเกิดดูคลิปนี้มา ลดให้เหลือ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จองขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ตอนนี้เหลือแค่คันเดียวนะครับ รถไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ เราอาจจะไม่ได้เป็นแบบโอ้โหรถตู้มีเป็น สิบยี่สิบ คัน แต่พอเรามีเนี่ยมันสะเทือนหลายๆที่แน่นอน เพราะว่าของเราเนี่ยมีคุณภาพคัดมาอย่างดี รถสวยเช็คประวัติศูนย์ได้ และทดลองขับได้ด้วย หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการออโต้อยู่ลองมาดูคันนี้ ขอให้ขึ้นใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ แล้วมันให้ไปเห็นหมดถึงลูกค้าที่ต้องการกำลังสนใจ Commuter หน้ายาวอยู่ ก่อนสิ้นเดือนนี้ คันนี้ถ้าเกิดสนใจโทรติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้สะดวกช่องทางไหน ติดต่อมาช่องทางนั้น และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ